ครับ ครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่านครับผมนะครับ ก็คุณยายนะครับ ตื่นแต่เช้ามืดนะครับ พามาอยู่นะครับในป่านะครับ ให้คุณยายได้กินใบไม้นะครับ ต่างๆ ก็ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่านะครับที่เดิมนะครับก็ร้อนนะครับ ก็ให้คุณยายนะครับ มาทานใบไม้นะครับ ในป่านะครับ ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ก็คุณยายก็ได้มากินนะครับ ก็สายๆ อย่างนี้ก็จะพาคุณยายเข้าไปอยู่ที่ในซุ้มนะครับ เพราะว่าอากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ให้คุณยายนะครับ ไปอยู่ในซุ้มนะครับ ก็จะเย็นสบายนะครับ ก็คุณยายก็นะครับ ได้ทานใบไม้นะครับ ต่างๆ แล้วนะครับ ก็มายืนรอนะครับ ครับ มายืนรอนะครับ เพื่อนะครับ ไปอาบน้ำครับผม ก็ขอบคุณนะครับ แม่ๆ พ่อๆ ทุกท่านได้ใจดีนะครับ แวะมารับชมทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมคำปรารถนา ทางการงานกิจการทุกอย่างก็ให้มีผลสำเร็จราบรื่นร่ำรวยตลอดไปทุกๆ ท่านครับ ครับ คุณยายก็นะครับ จะไปอาบน้ำครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านครับ นะครับ คุณยายก็คันก็ถูไปนะครับ นะครับ ก็ได้กินใบไม้แล้วนะครับ ก็คงนะครับ ได้เปลี่ยนอาหารนะครับ ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ สายๆ ก็เอาคุณยายไปอาบน้ำก่อนนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ เมตตาคุณยายครับผม นะครับ คุณยายก็ชื่นใจนะครับ ผ่อนคลายนะครับ ความนะครับ เครียดนะครับ ลุกแต่เช้านะครับ มาให้อยู่ในป่าอย่างนี้นะครับ ครับ เป็นธรรมชาติบ้างเนาะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านครับ ผมได้เป็นกำลังใจแวะมารับชมนะครับผม ครับ คุณยายก็ยืนรอนะครับ นะครับ ยืนรอนะครับ ครับ ไปอาบน้ำครับผมนะครับ ดื่มน้ำนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านครับผม ครับ คุณยายก็เดินตามนะครับ มายายมา มา ยายก็เดินตามนะครับ ไปอาบน้ำครับผม นะครับ คงจะหิวน้ำแล้วนะครับ คุณยายวันนี้ ยายมา ยาย มา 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 เร็ว เร็ว ครับ ก็ออกจากป่าแล้วนะครับ คุณยายวันนี้นะครับ ผม ก็จะต่อไปนะครับ ก็จะอาบน้ำนะครับ ให้คุณยายนะครับ เย็นๆ เนาะ ก็ขอบคุณนะครับ ครับ แม่ๆ พ่อๆ ทุกท่านได้แวะมารับชมครับผม ครับ คุณยายก็โบกมือนะครับ ว่าฉันสบายใจแล้ว ได้ผ่อนคลายตั้งแต่ดึกนะครับ ออกมาทานใบไม้นะครับ ตั้งแต่เช้ามืดครับ นะครับ ก่อนไปเกี่ยวหญ้านะครับ ให้คุณยายได้มาพักผ่อนคลายนะครับ ในป่านะครับ และแวะนะครับ ผมก็ไปเกี่ยวหญ้านะครับ กลับมาก็พาคุณยายนะครับ ไปอาบน้ำนะครับ แม่ๆ พ่อๆ ทุกท่านครับผม ครับ คุณยายจะไปที่ไหนอีกเนาะ คุณยายเนาะ ยายมานี่มา มา เร็ว ครับ คงจะทานหญ้าอีกนะครับ ครับ ยายวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับ ครับ แม่ๆ พ่อๆ ทุกท่านนะครับ ทั้งในไทยและต่างประเทศได้รับชมครับผม ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีงามนะครับ และการงานกิจการทุกอย่างก็ให้เป็นผลสำเร็จราบรื่นทุกๆ ท่านครับ ครับ คุณยายก็นะครับ ทานหญ้าก่อนเนาะ ครับ ให้ทานหญ้าก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะพาไปอาบน้ำครับผม แซ่บบ่ยาย แซ่บบ่ ตื่นแต่เช้านะครับ ก็ตื่นแต่เช้ามืดนะครับ ก่อนไปเกี่ยวหญ้านะครับ ก็ให้คุณยายได้มาอยู่ในป่านะครับ ได้ผ่อนคลายนะครับ และกินใบไม้นะครับ ต่างๆ นะครับ และออกมาก็ได้กินหญ้านะครับ ข้างป่าครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านเป็นกำลังใจให้นะครับผม ได้กดไลค์กดแชร์ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผม ได้เมตตาแวะมารับชมครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่นะครับ ผู้ใจดีใจบุญทุกๆ ท่านได้เมตตาอุดหนุนผลไม้คุณยายตลอดมานะครับ ก็เปิดไลฟ์นะครับ หกโมงเย็นนะครับ ครับ บางครั้งก็ 6 โมงกว่านะครับ ก็คนเดียวนะครับ ทำอะไรก็ไม่ทันหรอกครับผมนะครับ ก็ขออภัยนะครับ แม่ๆ พ่อๆ ทุกท่านนะครับ ได้เมตตาคุณยายนะครับ และแวะมารับชมครับผม ครับ ครับผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยคุณแม่ทุกๆ ท่านด้วยนะครับผม ครับ เพราะว่าผมก็ไม่เก่งหนังสือนะครับ ครับ เมื่อก่อนก็อ่านไม่ถูกนะครับ เป็นภาษาอังกฤษยิ่งแล้วใหญ่นะครับ ก็เมตตานะครับ กับผมด้วยนะครับ คุณยายคำมูลนะครับ ก็แม่ๆ ที่ได้รับชมก็ให้มีความสุขทุกๆ ท่านนะครับ ตลอดไปนะครับผม ครับ คุณยายก็อาบน้ำเองนะครับ นะครับ ให้แม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะครับ รับชมเนาะครับ คุณยายก็กำลังอาบน้ำนะครับ อากาศแดดแดดร้อนๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ คุณยายก็ได้อาบน้ำนะครับ แล้วก็ผมก็จะไปอาบน้ำให้คุณยายครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ได้เมตตานะครับ มาให้กำลังใจนะครับ และกดไลค์กดแชร์และอุดหนุนผลไม้ทุกๆ ท่านครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ได้เมตตาคุณยายนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆ ท่านนะครับ ตลอดไปนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีงามนะครับ การงานกิจการทุกอย่างก็ให้เป็นผลสำเร็จนะครับ ราบรื่นทุกท่านนะครับ ตลอดไปนะครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกๆ ท่านครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ คุณแม่คุณพ่อนะครับผม ครับ นะครับ ก็จะให้คุณยายนะครับ อาบน้ำครับผม ถอย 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 มา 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 ครับ คุณยายก็เดินไปนะครับ ที่บ้าน ครับ ก็น้องช้างนะครับ ก็มาอาบน้ำด้วยกันครับผม ก็ขอบคุณนะครับ แม่ๆ ทุกท่านนะครับผม ครับ ก็มาอาบน้ำนะครับ รอคิว ครับ คุณยายก็เดินไปที่โน้นนะครับ เข้าที่บ้าน ครับ ไปหาอาหารการกิน ครับ ก็ขอบคุณนะครับ แม่ๆ พ่อๆ ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ จบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้านะครับ ชมต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผม